รสชาติที่ลิ้น สังเกตกลิ่นที่รูจมูก สังเกตกายที่ก็ทำงานเอง เราก็จะได้สมาธิ ได้ความสงบ เพราะใจสังเกตอยู่ภายในกาย แต่รู้มันจะไม่เบาเท่าไหร่ เมื่อเราได้สมาธิจากการสังเกตแล้ว เราก็เปลี่ยนมาชำเลืองบ้าง มาแอบชำเลืองสิ่งที่เขาเป็นเอง นั่นเราก็ได้ยกขึ้นสู่วิปัสสนา ขณะที่เราแอบชำเลืองจะเป็นวิปัสสนาทันที ขณะที่นิ่งสังเกตเราจะเป็นสมถะคือได้สติสมาธิ เราก็ยกระดับขึ้นสู่วิปัสสนาคือเป็นผู้ชำเลืองเบาๆเล่นธรรมชาติเกิดดับ เพราะขณะที่เราชำเลืองเราเห็นว่าทุกอย่างเกิดดับ อาการเกิดดับนั่นเองจึงเป็นวิปัสสนา เป็นพระไตรลักษณ์ หากเราไม่เห็นพระไตรลักษณ์รู้มันจะไม่สงสัย มันจะสงสัยอยู่ เห็นพระไตรลักษณ์รู้ก็จะปลงธุระ เห็นตัวอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตา ดังนั้นคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เป็นภาษา แต่มันคือตัวอาการ อาการใดล่ะที่เป็นอนิจจัง ก็ทุกอาการนั่นแหละ มันไม่เที่ยง มันเปลี่ยนไปตลอด คืออาการนั้นๆ ทุกอาการ ตัวตัวอาการที่มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้ มันตั้งอยู่ไม่ได้ นั่นก็คืออาการของอนิจจังที่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ และทุกขังล่ะ ทุกขังมันอยู่ตรงไหน ทุกขังก็คืออาการของสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดที่มันทนได้ยาก คือความรู้สึกทั้งหมด ทนได้ยาก นั่นก็คืออาการที่มันทนได้ยากจึงเรียกว่าทุกขังที่ตัวอาการ และอนัตตาล่ะ คืออาการอย่างไร อนัตตาก็คือทุกๆอาการของสิ่งที่รู้นั่นเองที่มันควบคุมไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ตัวตน นี่คือเนื้อแท้ของคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาที่เกิดขึ้นสดๆด้วยตัวของทุกๆอาการ มันขึ้นอยู่ว่าเราจะมุมไปมุมมองมองมุมไหนของตัวอาการ การชำเลือง นั่นแหละเห็นอนิจจังในตัวอาการ การที่เราสังเกตเราจะไม่เห็นอนิจจังเท่าไหร่ เหมือนกับการชำเลือง มันเห็นทั้งหมด เพราะชำเลืองน่ะรู้มันจะออกมาจากอาการทั้งหมด <coughs> พูดเยอะโยม จริงๆไม่มีอะไรมาก ที่อาตมาพูดทั้งหมดก็เพื่อให้โยมรู้ว่าเส้นทางของการปฏิบัติมันมีหลายช่องทาง สุดท้ายก็ลงที่ว่า ปลงธุระ ฝึกรู้ให้เบาสบาย แต่โยมฟังทั้งหมดจำทั้งหมดมันก็เป็นภาระโยมแต่จำหลักๆก็คือ อุบายที่อาตมาพยายามบอกให้โยมไปฝึกฝน สรุปเลยว่า เรามานี่ สิ่งที่เราต้องทำ คืออะไร สิ่งที่เราไม่ต้องทำคืออะไรก็คือไม่ต้องทำทุกอย่าง สิ่งที่เราต้องฝึกก็คือมาฝึกสังเกตรู้ตัวทั่วพร้อมเบาๆนี่คือเข้าที่เราต้องฝึกฝนนะ มานิ่งสังเกตรู้ตัวทั่วพร้อมเบาๆ อยู่ที่กายเดียว ให้จำตรงนี้ไว้และเราก็มาฝึกผ่อนคลาย ขณะที่เราสังเกตเราจะรู้ว่าตรงไหนตึง ตึงตรงไหนเราก็ผ่อนตรงนั้นเช่นรู้ว่าตึงเราก็ผ่อนรู้กายตึงแล้วก็ผ่อนกาย ใจตึงแล้วก็ผ่อนใจให้เบาสบาย นี่คือสเต็ปต่อไป เมื่อผ่อนไปผ่อนคลายกายผ่อนคลายใจรู้ก็จะเริ่มเบาขึ้นก็คือเรามาช่วยรู้ให้เบาสบาย รู้ตัวตัวพร้อม ตึงแล้วก็ผ่อน คลาย ผ่อนรู้ให้เบาสบาย เมื่อรู้เบาสบายแล้ว รู้นั้นก็จะเป็นธรรมชาติเอารู้น่ะมาชำเลืองรู้ ทุกๆอาการ โดยอยู่ข้างๆกาย ทำอย่างนี้ต่อไป นั่นแหละ คืออุบายที่โยมจะต้องฝึกไป ทบทวนอีกครั้ง รู้ตัวทั่วพร้อมเบาๆที่ทุกคนต้องทำ แล้วมาผ่อนคลายกายผ่อนคลายใจ เมื่อมันตึงนะ แล้วมันคลายแล้วตอนนี้ก็เอารู้มามาแอบชำเลืองรู้เบาๆต่อไป ทำแค่นี้โยมนอกนั้นไม่ต้องทำอะไร ทำแค่สามอย่าง รู้ตัวตัวพร้อมเบาๆนิ่งรู้อาการที่เขาเป็นเอง สะเทือนเองพองยุบเองลมหายใจก็ต้อง ไม่ต้องทำให้ก็เข้าเองออกเองแค่สังเกตเบาๆเห็นว่าลมหายใจ เข้าเองออกเองกายพองเองยุบเอง ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการแยกรู้ออกมาจากสิ่งที่ถูกรู้ที่เขาเป็นเองสรุปแล้ว เราอย่าไปแทรกแซงก็คือจะไม่ทำอะไรเลย ไม่เอารู้ไปทำ เข้าใจไหมโยม เข้าใจไหมมีใครไม่เข้าใจมั่งยกมือถามโยม เปิดโอกาสให้ถามได้ นึกเข้าใจกันหมดแล้วก็ไม่เป็นไรโยม พรุ่งนี้ค่อยมาส่งการบ้านนะทุกคนไปฝึกวันนี้ก่อน จำได้นะโยม ไปรู้ตัวทั่วพร้อมเบาๆฝึกผ่อนคลายผ่อนรู้ให้เบาสบาย ตาอย่าเพ่ง กายอย่าเก่ง รู้อย่าตึง เมื่อเรารู้ว่าตามันเริ่มเพ่งเราก็ผ่อนลูกตาเมื่อกายตึงเราก็ผ่อนคลายกาย เมื่อรู้ตึงเราก็ผ่อนรู้ที่รู้มันตึงเพราะรู้ชัด ฉะนั้นเมื่อรู้ว่ากำลังรู้ตึงแสดงว่านั่นเรากำลังความชัดทำความชัดเจนสิ่งที่รู้นะฉะนั้นสิ่งที่รู้ไม่ต้องชัด รู้เบอร์รู้เบาๆแน่ๆแก้ไขตัวนี้โยมนะ เข้าใจกันนะโยมนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ทบทวนทางนี้ตั้งพระด้วยนะไปฝึกฝนกันนะ ไม่เป็นไรก็ขอสรุปเป็นกันนิยมจะสาธุ
สาธุ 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 ข้าพเจ้านายไพฑูรย์บุญอาจ ขอ กราบนมัสการพระอาจารย์ชานนท์ ชยนันโท วัดป่าเจริญธรรม จังหวัดชลบุรี ข้าพเจ้า ขอ อโหสิกรรม ถ้าหากข้าพเจ้าทำสิ่งหนึ่งประการใดเป็นการมิสมควร ที่ได้นำ เสียงของท่านมา เผยแพร่ ข้าพเจ้าต้องขออโหสิกรรมไว้ณที่นี้ด้วย ข้าพเจ้ามีเจตนาที่จะ บอกบุญเป็นธรรมทาน ให้ ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง ก็ฝากทุกคนลอง ฟังและ ลองนำไปประพฤติปฏิบัติ ทำกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ